พลิกชะตาคุณหนูสกุลอวี้ บทที่ 39 อาจารย์ ท่านบอกว่าจะมอบดาบให้ข้าเล่มหนึ่ง เป็นความจริงหรือไม่ เฉียนจินฉานถามเสียงตื่นเต้น เพ่ยเจียงเก็บสายตาที่มองสำรวจ หันมองประตูใหญ่ของร้านเหล็กหยวนจี้ แล้วพยักหน้า ทั้งสองเดินเข้าไปในร้าน ด้านหน้าวางขายสินค้า ด้านหลังเป็นโรงตีเหล็ก หลงจูเดินยิ้มออกมาต้อนรับนอบน้อม นายท่านทั้งสองต้องการสิ่งใดขอรับ เพ่ยเจียงตอบกลับเสียงเรียบ ดาบ หลงจูผายมือ เดินนำไปที่ชั้นวางดาบด้านใน บนชั้นมีดาบหลากหลายประเภทวางเรียงเป็นระเบียบ เฉียนจินฉานตื่นเต้นดีใจมาก เขาหยิบดาบมาลองเล่มแล้วเล่มเล่า ส่วนเพ่ยเจียงยืนมองอยู่ด้านหลัง ท่าทางเพ่ยเจียงเหมือนยืนมองเฉียนจินฉานเลือกดาบ ทว่าแท้จริงเขากำลังแอบสำรวจภายในร้านเงียบๆ พบว่ามีเสียงดังมาจากโรงตีเหล็กทางด้านหลัง เพ่ยเจียงได้ยินชื่อเสียงร้านตีเหล็กหยวนจี้มานาน คนที่มาจากต่างเมืองก็มักแวะหาซื้อของจากที่ร้านนี้ กล่าวได้ว่าเป็นร้านตีเหล็กที่กิจการรุ่งเรือง คนงานจึงทำงานกันทั้งวันทั้งคืน แต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่มาก คนงานและลูกค้าจึงยังบางตา ขณะเพ่ยเจียงแอบสำรวจภายในร้าน ก็ได้ยินเสียงเอะอะของคนจากโรงงานตีเหล็กด้านหลัง ชายหนุ่มหันไปมอง ก็เห็นคนงานผู้หนึ่งทำค้อนเหล็กอันใหญ่ร่วงตกจากโต๊ะ จังหวะที่ค้อนกระแทกพื้น เพ่ยเจียงก็มองพื้นบริเวณนั้นนิ่ง หูฟังเสียงสะท้อนที่ค้อนตกอย่างตั้งใจ ถ้าของหนักตกกระแทกพื้นทั่วไป เสียงจะสั้นทึบและหนัก แต่ถ้าพื้นด้านล่างมีลักษณะโล่ง เสียงกระแทกจะก้องกังวานและดังนาน เสียงค้อนตกกระแทกพื้นบอกชัดว่าด้านล่างต้องมีห้องลับ เพ่ยเจียงเก็บสายตาคืน แล้วกล่าวกับเฉียนจินชานที่ยังสนุกสนานกับการลองดาบ ให้เวลาเจ้าอีกครึ่งชั่วยาม ถ้ายังเลือกไม่ได้ ข้าจะไปแล้ว อย่าพึ่งสิอาจารย์ ข้าจะเลือกเดี๋ยวนี้แหละ สุดท้ายเฉียนจินฉานยังยืนหยัดในความเชื่อที่ว่าของแพงที่สุดคือของดีที่สุด เขาจึงเลือกดาบราคาแพงที่สุด เพ่ยเจียงจ่ายเงินให้ จากนั้นทั้งสองก็ออกจากร้าน 2 วันที่ผ่านมาเฉียนจินฉานเรียนวิทยายุทธจากเพ่ยเจียงมาหลายกระบวนท่า เมื่อกลับถึงโรงเตี๊ยมจึงฝึกกระบวนท่าต่างๆกับดาบเล่มใหม่ที่เพิ่งได้มาอยู่ภายในห้องพักอย่างกระตือรือร้น โดยไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกคนแอบมองอยู่บนหลังคา คนผู้นั้นจดจำทุกกระบวนท่าที่เฉียนจินชานฝึกได้ แล้วก็จากไปอย่างไร้เสียง กระทั่งผู้คุ้มกันของชายหนุ่มก็ยังไม่รู้ว่ามีคนสะกดรอยตามมาสอดแนม จวนแม่ทัพอู่ อู่เวยมองลูกน้องออกท่าทางตามกระบวนท่าที่จดจำมาจากเฉียนจินชานอย่างครุ่นคิด ครู่หนึ่งก็ดึงดาบที่เอวของทหารข้างกายออกมา จากนั้นก็กวัดแกว่งดาบด้วยท่าเดียวกับเฉียนจินชาน หลังทำซ้ำสองรอบ อู่เวยก็เอ่ยเสียงเครียด กระบวนท่าเหล่านี้สำหรับผู้มีวรยุทธ์ถือว่ารุนแรงและร้ายกาจทุกท่าล้วนเน้นที่จุดตายของคู่ต่อสู้ทั้งสิ้น ยิ่งผู้ใช้มีวรยุทธ์สูง พลังในการสังหารก็จะยิ่งรุนแรง แต่ถ้าแค่ร่ายรำเลียนแบบท่าทาง โดยไม่เข้าใจแก่นแท้ ก็ได้เพียงความสวยงามแต่ไร้ประโยชน์ เพ่ยเจียงเรียนกระบวนท่าเหล่านี้มาจากที่ใดกัน ใต้เท้าข้าได้ยินว่าอีกไม่กี่วันเพ่ยเจียงกับคุณหนูตระกูลอี้จะเดินทางไปเมืองหลวงด้วยกัน เหมือนว่าจะไปตามหาญาติของเพ่ยเจียงขอรับ การตามหาครอบครัวไม่ใช่เรื่องต้องปิดบัง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องป่าวประกาศเช่นกัน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเพ่ยเจียง เขาก็รู้สึกไม่ถูกชะตาอย่างรุนแรง ยิ่งภายหลังอีกฝ่ายทำดีข้ามหัวกันอย่างไม่เกรงใจ อู่เวยก็คิดว่าคงปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว หากไม่รีบกำจัดเสียตั้งแต่ตอนนี้ วันหน้าเพ่ยเจียงจะต้องเป็นขวากหนามชิ้นใหญ่ที่จะขัดขวางไม่ให้เขาขึ้นเป็นฮ่องเต้แน่ อย่าให้มันมีชีวิตรอดไปถึงเมืองหลวง อู่เวยสั่งลูกน้องเสียงเหี้ยม ดวงตาเป็นประกายกิ้งกอก แต่ปล่อยคุณหนูอี้ไว้ ห้ามทำอะไรนางเด็ดขาด ยามโชว์หลังกลับมาจากร้านเหล็กหยวนจี้ตอนกลางวันเพ่ยเจียงก็ตั้งใจแล้วว่าคืนนี้จะกลับไปสำรวจร้านนั้นอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าที่ตนสงสัยนั้นไม่ผิด ชายหนุ่มนอนรอให้ภรรยาสาวหลับสนิท แล้วขยับตัวนางออกจากอ้อมกอดอุ่นของตนอย่างเบามือ จากนั้นก็ลงจากเตียงก้มหยิบชุดสีดำพรางตัวที่เตรียมเอาไว้เมื่อตอนกลางวัน ขณะสอดมือเข้าใต้เตียงก็ขมวดคิ้วประหลาดใจเมื่อมือคำเจอกล่องใบหนึ่ง หยิบออกมาก็พบว่าเป็นกล่องไม้คุ้นตากล่องหนึ่ง เพ่ยเจียงเปิดกล่องดู ด้านในมีหนังแพะคุ้นตาผืนหนึ่ง ชายหนุ่มหันมองคนที่นอนหลับสนิทบนเตียง แล้วยกยิ้มมุมปาก ต้องมีสักวันที่นางจะยอมดูภาพนี้พร้อมกันกับเขาด้วยความเต็มใจ ชายหนุ่มเก็บกล่องคืนที่เดิมแล้วเปลี่ยนชุด จากนั้นก็ออกจากห้องไป ร้านเหล็กหยวนจี้ เพ่ยเจียงแอบดูอยู่นานพักใหญ่เพื่อหาตำแหน่งที่เวรยามหละหลวมที่สุด คืนนี้เขาเพียงมาตรวจสอบให้แน่ชัดเท่านั้น ไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้เห็น จากการเฝ้าดูพบว่าที่นี่มีเวรยามมากเกินกว่าที่ร้านเหล็กควรจะมี ชายหนุ่มสังเกตว่าตำแหน่งที่มืดลับตาจุดหนึ่งมีคนเดินเข้าออกมากกว่าจุดอื่น อดทนรอจังหวะอยู่นานครู่หนึ่ง เพ่ยเจียงก็สามารถหลบสายตาเวรยามผุบหายเข้าไปได้ ที่แท้ตรงนี้คือทางเข้าออกสู่ห้องลับใต้ดินจริงๆ เพ่ยเจียงเดินไปตามทางจนเจอโถงขนาดใหญ่ แต่แอบดูอยู่ได้ไม่นาน เพราะตรงนี้เป็นทางเข้าออกที่มีคนเข้าออกอยู่ตลอด อีกทั้งเวรยามบริเวณนี้ก็หนาแน่นกว่าส่วนอื่น ไม่อาจหลบซ่อนตัวได้นาน หลังดูจนแน่ใจก็รีบหลบออกมาใต้พื้นดินของร้านเหล็กหยวนจี้มีห้องลับขนาดใหญ่ เป็นเหมือนโรงตีเหล็กใต้ดิน คนงานตีเหล็กมีรูปร่างกำยำกว่าคนงานข้างบน ผนังรอบด้านเรียงรายด้วยอาวุธที่ตีเสร็จแล้ว ทั้งดาบ หอกยาว และอาวุธอื่นๆอีกมากมาย การแอบทำอาวุธใต้ดินต้องไม่ใช่คำสั่งของราชสำนัก ชัดเจนว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคลังอาวุธขนาดใหญ่นี้ต้องมีแผนการร้าย มีเพียงคนเดียวในเมืองห้วยโจวที่มีอำนาจและกองกำลังคนในมือมากพอจะทำเรื่องนี้ แม่ทัพใหญ่อู่เวย ต้องรีบแจ้งให้ราชสำนักรู้ ทว่าแม้ตระกูลวี่จะเป็นตระกูลใหญ่มีอำนาจในเมืองห้วยโจว แต่ก็เป็นเพียงพ่อค้าที่มีฐานะร่ำรวย เป็นชาวบ้านที่ไม่มีเส้นสายในราชสำนัก หากตระกูลวี่รายงานเรื่องคลังอาวุธนี้ขึ้นไป คงยากที่จะรับมือเรื่องราวที่จะตามมาหลังจากนั้น ต้องให้คนอื่นเป็นคนแจ้งข่าวนี้ พันเพ่ยเจียงก็นึกถึงคนผู้หนึ่ง ม่อจื้อเอียน คุณชายใหญ่ม่อสอบผ่านการคัดเลือกขุนนาง ได้รับแต่งตั้งเป็นราชเลขา หน้าที่จดบันทึก แม้จะเป็นเพียงขุนนางขั้นหก แต่ราชวงศ์ใหม่เพิ่งสถาปนามาได้เพียง2 ปี ในราชสำนักยังมีตำแหน่งว่างอีกมาก ฮ่องเต้องค์ใหม่ให้ความสำคัญกับคนมีความสามารถ ดีร้ายอย่างไรก็น่าจะยอมรับฟังม่อจื้อเอียนบ้าง ถึงเขาจะไม่ชอบใจนัก เวลาได้ยินคนอื่นพูดว่าม่อจื้อเอียนเหมาะสมกับวี่เจียวมากกว่าตนเอง แต่เขาก็ยอมรับว่าม่อจื้อเอียนเป็นสุภาพบุรุษที่ซื่อตรงมากผู้หนึ่ง การไปเมืองหลวงคราวนี้คงต้องสังเกตว่าม่อจื้อเอียนมีท่าทีต่ออู่เวยเช่นไร ถ้าตนดูคนไม่ผิดก็จะได้หารือกัน เรื่องที่อู่เวยกำลังแอบทำอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าอย่างไรเพ่ยเจียงก็จะไม่ยอมให้อู่เวยมีอำนาจมากไปกว่านี้อีกแล้ว ก่อนกลับเข้าบ้านเพ่ยเจียงก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ขณะหันหลังปิดประตูห้องนอน ก็ได้ยินเสียงขึ้นจมูกของวี่เจียวเอ่ยถาม เจ้าหายไปไหนมา เพ่ยเจียงชะงักนิ่ง ครู่หนึ่งก็ปิดประตูให้สนิท แอบสูดลมหายใจลึกยาวอีกครั้ง จากนั้นจึงหมุนตัวเดินตรงไปที่เตียงนอน เวลานี้ม่านกั้นถูกรวบเก็บ วี่เจียวนั่งห่มผ้ากอดที่อุ่นมือไว้ในอก ดวงตาจับจ้องเขาเขม็ง เหตุใดจึงตื่นกลางดึก เพ่ยเจียงถามเสียงอ่อนโยน ก็หนาวนะสิ วี่เจียวตอบกลับหน้าตาไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง ตอนที่นางรู้สึกตัวตื่น ข้างกายก็ว่างเปล่า เริ่มแรกเข้าใจว่าเพ่ยเจียงลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่พอคำส่วนที่เขานอนก็พบว่าเย็นจัด แสดงว่าเขาต้องลงจากเตียงไปนานแล้ว วี่เจียวนั่งห่มผ้าตัวสั่น รออยู่นานครึ่งชั่วยาม จึงเห็นเขาผลักประตูเข้ามา หายตัวไปตอนกลางคืน ย่อมไม่ใช่ออกไปทำเรื่องดี แต่วี่เจียวไม่มีความคิดสักนิดว่าเพ่ยเจียงจะแอบออกไปหาหญิงอื่น ให้บอกว่าเขาเป็นหัวขโมยยังน่าเชื่อถือเสียมากกว่า บุรุษอื่นอาจเป็นคนโลเลสองใจ แต่ไม่ใช่กับเพ่ยเจียงของนาง วี่เจียวมั่นใจว่าเขาเป็นบุรุษที่รักมั่นคงอย่างที่สุด เพ่ยเจียงได้ยินว่านางหนาวก็รีบถอดเสื้อตัวนอกออก แล้วขึ้นเตียงในก้าวเดียว แต่พอจะโอบกอดนางกลับถูกมือเล็กผลักออก ตอนเจ้าออกไปก็ไม่ได้ห่วงว่าข้าจะหนาวหรือไม่ไม่ใช่หรือ หรือคิดว่าปล่อยให้ข้าโดนลมหนาวทำร้ายไปก่อน แล้วค่อยกลับมาให้ความอบอุ่นตอนไหนก็ได้ เสียงขึ้นจมูกอย่างหนักของนางทำให้เพ่ยเจียงรู้ว่านางต้องทนหนาวมานานทีเดียว วี่เจียวเป็นคนขี้หนาว เวลานอนนางจึงใส่เสื้อผ้าค่อนข้างหนา และนอนห่มผ้ามิดชิด แต่เมื่อมีเพ่ยเจียงให้ความอบอุ่น นางก็ใส่เสื้อผ้าเนื้อบางลง และไม่ต้องห่มผ้ามิดชิด จนหายใจไม่ออกเหมือนเมื่อก่อนอีก ชายหนุ่มโอบกอดนางแนบอก ไม่สนใจว่านางจะตบตี จะหยิกเนื้ออย่างไร ใช้ร่างกายอุ่นร้อนของตนให้ความอบอุ่นกับนาง ข้าออกไปจัดการเรื่องอู่เว่ย ชื่ออู่เว่ยทำให้วี่เจียวหยุดสะบัดดิ้น ดวงตากลมโตเบิกกว้างเสียงสั่น เจ้าไปแอบฆ่าเขามาหรือ เพ่ยเจียงส่ายหน้า ข้าสงสัยบางอย่างจึงออกไปตรวจสอบ แต่ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด จึงยังไม่สามารถบอกเจ้าได้ วี่เจียวหายใจยาวโล่งอก นางไม่โกรธที่เขาไม่ยอมบอก เพราะวี่เจียวก็ไม่แน่ใจว่าตนเองจะเก็บเป็นความลับได้หรือเปล่า ถอนหายใจยาวอีกครั้ง มือเล็กนุ่มสอดประสานกับมือแข็งแกร่ง หญิงสาวกระชับมือแน่น น้ำเสียงนุ่มนวลอ่อนหวาน ต่อไปถ้าเจ้าจะออกไปแบบนี้อีก ต้องบอกข้าก่อน อย่างน้อยก็ให้ข้ารู้ว่าเจ้าจะไปที่ไหน ข้าจะได้ไม่ต้องกังวลใจเพราะเป็นห่วง พูดแล้วก็เงยหน้าขึ้นสบตาเขา ดวงตาหวานลึกซึ้งวอนขอคำสัญญา ไม่ว่าเจ้าจะไปที่ใด เจ้าก็ต้องบอกข้าทุกครั้งนะ เพ่ยเจียงก้มจุมพิตริมฝีปากนุ่มชื้น ข้าสัญญา ได้ยินคำสัญญาหนักแน่น วี่เจียวก็ยิ้มหวาน ดวงตาเปล่งประกายระยับ นางประทับริมฝีปากอุ่นร้อนของเขา ข้าให้รางวัลสำหรับคนเชื่อฟังอย่างเจ้า ทั้งรอยยิ้มหวาน ดวงตาเป็นประกายแวววาว และน้ำเสียงออดอ้อน ยังมีเนื้อตัวอวบนุ่มที่แนบชิดอยู่ในอ้อมกอด ทำให้เพ่ยเจียงหายใจขัด คอแห้งผาก เขาเพิ่งได้ลิ้มลองความหวานล้ำไปเพียงครั้งเดียวเมื่อคืนเข้าหอ ผ่านมาหลายคืน ยังต้องอดอยากปากแห้ง ต้องนอนข่มใจ แต่คืนนี้เขาทนไม่ไหวแล้ว มือหยาบสั่นประคองร่างอวบนิ่มลงนอน ร่างกายอุ่นร้อนเบียดแนบชิด สายตาเพ่ยเจียงช่างร้อนแรง จนวี่เจียวนอนระทวยไร้แรงขัดขืน เจียวเจียว เจ้ายังเจ็บอยู่หรือไม่ เสียงทุ้มถามชิดริมฝีปากอิ่ม สายตาและเสียงของเขาทำให้วี่เจียวคิดถึงภาพเร่าร้อนในคืนเข้าหอ เห็นภาพที่เขากำลังขยับตัวเข้าออกรุนแรงอยู่บนตัวนาง ใบหน้างามเนียนร้อนวูบแดงก่ำ ความรู้สึกเสียวซ่านพุ่งพล่านทั่วตัว ไม่เจ็บแล้ว แต่ว่าเพ่ยเจียงไม่เปิดโอกาสให้นางได้พูดจบ เขาตั้งใจจูบให้นางเคลิบเคลิ้มเพื่อให้ลืมเรื่องอื่นไปให้หมด ไม่นานสองแขนเรียวก็โอบรอบคอเขา เสียงหวานครางแผ่วอย่างถูกใจ ริมฝีปากนุ่มจูบตอบเขา การตอบสนองของหญิงสาวทำให้เพ่ยเจียงแทบคลั่ง เขาดึงเปิดเสื้อนางออก นางครางเสียงหวานใบหน้าแดงก่ำ ริมฝีปากเผยออ้า เจียวเจียว อนุญาตหรือไม่ เสียงแหบกระซิบถามชิดใบหูแดง ไฟปรารถนาเร่าร้อนที่ถูกเขาปลุกเร้าจนลุกโชนทำให้วี่เจียวอึดอัดต้องการระบาย นางไม่สนว่าเขากำลังพูดอะไร นางแอ่นตัวให้แนบชิดกับเขามากที่สุด เพ่ยเจียง ข้าทนไม่ไหวแล้ว เสียงแผ่วหวานขอ ดวงตาฉ่ำหวาน ชายหนุ่มกระชากเสื้อนอนจนขาด ทันทีที่เห็นทรวงอกเปลือยเปล่าสั่นไหว ท้าทายสายตา ก็ก้มลงคุกเขาจนทั่วทั้งสองข้าง ความรู้สึกเสียวซ่านที่หน้าอกทำให้วี่เจียวยิ่งร้องครางเสียงดัง เนื้อตัวบิดส่าย หญิงสาวมีสติขึ้นมาวูบหนึ่ง จึงรีบยกหลังมือตนเองขึ้นมากัด เพื่อไม่ให้ร้องเสียงดัง จนคนข้างนอกได้ยินอีก เพ่ยเจียงเงยหน้าขึ้นจากอกอวบ เขาดึงมือนางออก แล้วยื่นมือตัวเองให้แทน กัดข้าสิ หญิงสาวอ้าปากกัดอย่างว่าง่าย แต่เพราะความเสียวซ่านที่แล่นพ่านไปทั่วตัวทำให้นางไม่มีแรงจะกัด ทำได้แค่อมมือเขาเอาไว้ ท่าทางของวี่เจียวทำให้เพ่ยเจียงหายใจถี่แรง เขายื่นนิ้วหนึ่งเข้าไปในปากนุ่ม เจียวเจียว ดูดสิ วี่เจียวมองเขาอย่างงุนงง แต่ความรุ่มร้อนที่อึดอัดทำให้นางยอมอมนิ้วเข้าปากอย่างเชื่อฟัง ลิ้นนุ่มชื้นตวัดเลียรอบนิ้วเขา ครู่หนึ่งเพ่ยเจียงก็ดึงนิ้วเปียกชื้นออกจากปากนุ่ม แล้วมอบจูบร้อนแรงให้เป็นรางวัล ยั่วเย้าจนนางต้องจูบตอบอย่างเร่าร้อน ยิ่งจูบวี่เจียวก็ยิ่งครางอย่างมีความสุข มือหยาบลูบไปตามผิวเนียนนุ่ม และเลื่อนลงต่ำสู่ด้านล่างอย่างมุ่งมั่น ระหว่างทางก็ลูบคลำส่วนเว้าโค้งเย้ายวนทุกจุด ไม่มีเว้น ก่อนจะหยุดนิ่งที่ดอกไม้กลางลำตัว นิ้วเปียกชื้นไล้ทั่วดอกไม้งามอย่างอ่อนโยน กระทั่งสัมผัสได้ว่าดอกไม้นี้ชุ่มชื้นแล้ว เขาก็ยกตัวขึ้น สองมือกระชากเสื้อผ้าทั้งของตนเองและหญิงสาวออก เพ่ยเจียงมองร่างเปลือยเปล่าที่นอนระทวยอยู่เบื้องล่างด้วยแววตาหื่นกระหาย สองมือดันขาเรียวสวยให้แยกออก จากนั้นก็ค่อยๆดันตัวเองแทรกเข้าไป ชายหนุ่มดันตัวเองเข้าสู่ร่างนางอย่างช้าๆ จนเข้าไปได้ทั้งหมด เพ่ยเจียงหยุดนิ่ง หายใจหอบแรง ถึงตอนนี้เขาไม่อาจสะกดกั้นอารมณ์รุนแรงของตนได้อีกแล้ว มือหนึ่งจับเอวบางไว้แน่น เบาก่อน เบา เพ่ยเจียง เร็วไปแล้ว ข้า ข้า วี่เจียวที่โดนกระแทกอย่างรุนแรง ส่งเสียงร้องครางอย่างสุขสม วูบแรก หญิงสาวนึกกลัวที่เขากระแทกเข้ามาไม่ยั้งแรง แต่แค่อึดใจกลับนอนครางชอบใจ ดวงตาที่มองเขาเปี่ยมไปด้วยความชื่นชม เพ่ยเจียงเห็นสายตานี้ก็ยิ่งขยับตัวเร็วขึ้นแรงขึ้น ราวกับว่าเขามีพลังเหลือล้นที่จะทำอย่างนี้ได้ไม่รู้สึกเหนื่อย ขณะที่วี่เจียวนอนรับความสุขสมที่ใกล้จะมาถึง จู่ๆเพ่ยเจียงก็พลิกร่างเปลี่ยนท่ารวดเร็ว ชายหนุ่มเป็นฝ่ายนอนอยู่ข้างล่าง เขายกร่างอวบนุ่มไว้ด้านบน ค่อยๆลดเอวนางลงมา ท่านี้ทำให้เขาอยู่ในตัวนางลึกยิ่งกว่าเดิม เขาสอนให้นางขยับตัวตามท่าในหนังสือที่เขาจำได้แม่น ไม่นานทั้งสองก็ตัวเกร็งสะท้านแรง ประสานเสียงร้องครางดังยิ่งกว่าคืนเข้าหอ ในที่สุดวี่เจียวก็ได้รู้ว่าคืนเข้าหอไม่ได้รุนแรงเลย คืนนั้นเพ่ยเจียงพยายามควบคุมตัวเองให้อ่อนโยนและเบามือกับนางมากแล้ว2 วันสุดท้ายก่อนเดินทางไปเมืองหลวง คู่แต่งงานใหม่เก็บตัวอยู่ในเรือนหอทั้งวันทั้งคืน มอบความรักร้อนแรงให้แก่กันอย่างมีความสุข ก่อนวันเดินทางไปเมืองหลวง วี่ฮูหยินรู้ว่าจุดประสงค์การเดินทางครั้งนี้เพื่อตามหาครอบครัวบุตรเขย ถึงจะไม่พอใจแต่ก็ไม่ขัดขวาง ถ้าหาไม่เจอก็ไม่เป็นไร ข้าไม่สนว่าแท้จริงเจ้าจะมีฐานะสูงส่งหรือต่ำต้อย ข้าสนเพียงว่าปัจจุบันเจ้าคือสามีของเจียวเอ๋อ เป็นบุตรเขยตระกูลวี่ คนบ้านวี่ก็คือครอบครัวของเจ้า เพ่ยเจียงพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้วท่านแม่ ความมีน้ำใจของตระกูลวี่นี้เพ่ยเจียงรับรู้ ที่ผ่านมาเขาช่วยเหลือตระกูลวี่ทุกอย่าง เพราะวี่เจียวห่วงใยครอบครัว เดิมสิ่งที่เขาใส่ใจมีเพียงความเป็นความตายของวี่เจียวเท่านั้น แต่วันนี้ความรู้สึกภายในใจของเขาเปลี่ยนไปแล้ว ถึงวันนี้เขาต้องการคุ้มครองตระกูลวี่อย่างแท้จริง การอยู่ที่นี่ทำให้เขาได้สัมผัสความอบอุ่นที่ไม่เคยได้รับมาก่อนตลอด10 ปีที่ผ่านมา วี่เจียวที่ยืนข้างชายหนุ่มหัวเราะเสียงใส ท่านแม่ เพ่ยเจียงเขารู้แล้วเจ้าค่ะ ครั้งนี้พวกข้าจะจากไปแค่ไม่กี่เดือน ท่านแม่ก็อย่าได้คิดถึงพวกข้าเกินไปเลย วี่หูหยินบีบจมูกบุตรสาว เจ้าลูกอกตัญญู มีสามีก็ลืมแม่ หญิงสาวหัวเราะหน้าเป็นอย่างไม่ละอาย แล้วกอดประจบมารดา ขณะสองแม่ลูกหยอกล้อกัน เพ่ยเจียงก็เห็นวี่เหิงโบกมือเรียกอยู่ไม่ไกล เขาหันบอกวี่เจียวให้ขึ้นรถม้าก่อน ส่วนตัวเองเดินไปหาวี่เหิง วี่เหิงลากเพ่ยเจียงไปคุยในมุมลับตาคน ป้องปากเสียงเบาไม่ให้คนอื่นได้ยิน ท่าทางราวกับกำลังคุยเรื่องสำคัญลับสุดยอด เขาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องระวังในการร่วมเตียงกับภรรยา หลังฟังข้อควรระวังจนจบ เพ่ยเจียงก็ขมวดคิ้วแน่น สีหน้าไม่อยากจะเชื่อ เพราะเหตุใด วี่เหิงกอดคอเพ่ยเจียงแล้วบอกเสียงจริงจัง น้องเขยเอ๋ยน้องเขย เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าท่านลุงกับป้าสะใภ้ของข้าอยากอุ้มหลานกันใจจะขาดแล้ว แต่เจ้าเพิ่งแต่งงานไม่ใช่ว่าควรมีเวลาหวานชื่นกับภรรยาให้นานสักหน่อยหรือ หากนางท้องขึ้นมาเจ้าต้องอดอยากปากแห้งนาน9 เดือน 10 เดือนเลยนะ ถึงตอนนั้นเจ้าจะทนไหวหรือ เพราะรู้ดีว่าน้องเขยไม่ใช่ชายเจ้าสำราญมักมากหลายใจเหมือนตนเอง เพ่ยเจียงเป็นคนรักเดียวใจเดียว ซึ่งเรื่องนี้ทำให้วี่เหิงประทับใจน้องเขยมากทีเดียว เขาจึงเป็นห่วงเรื่องในห้องนอนของอีกฝ่ายนัก ที่สำคัญคือเขามั่นใจว่าเพ่ยเจียงต้องไม่ทันคิดถึงเรื่องนี้แน่ ในฐานะพี่ภรรยาผู้มากประสบการณ์ จึงต้องให้คำแนะนำกันสักหน่อย เพ่ยเจียงนิ่งคิดครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าสิ่งที่วี่เหิงเตือนมีเหตุผล ข้าเข้าใจแล้ว เห็นเพ่ยเจียงยอมรับฟังคำแนะนำ วี่เหิงก็รู้สึกตนเองประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ วี่เหิงค้นพบว่าตนเองมีความสามารถก็เพราะเพ่ยเจียง ในใจเขาจึงรู้สึกปลาบปลื้มไม่น้อย ที่ตนเองก็มีเรื่องที่มีประโยชน์เช่นกัน ทำให้เขายิ่งรู้สึกดีกับน้องเขยผู้นี้มากขึ้น ระหว่างเดินไปส่งอีกฝ่ายขึ้นรถม้า ก็ยังย้ำกำชับ เพราะห่วงว่าน้องเขยจะอดใจไม่ไหว จำที่ข้าเตือนให้ดี ระหว่างเดินทางก็อย่าให้มากเกินไป ไม่เช่นนั้นต่อจากนี้เจ้าต้องลำบากแน่ หลังขึ้นรถม้า วี่เจียวก็ขยับมานั่งประชิดทันที เมื่อครู่พี่ชายข้าเรียกเจ้าไปคุยเรื่องอะไร เห็นวี่เหิงป้องปากคุยเสียงเบากับเพ่ยเจียงที่มุมกำแพง วี่เจียวก็รู้ว่าต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆ เขามาเตือนว่าระหว่างเดินทางให้ระวังเรื่องความปลอดภัย เพ่ยเจียงตอบเสียงเรียบ วี่เจียวขมวดคิ้วแน่น สีหน้าไม่เชื่อ พี่ข้ากับเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใด ช่างเถอะ หญิงสาวโบกมือไม่ใส่ใจ ต่อไปเจ้าอย่าอยู่ใกล้เขาให้มากนัก เดี๋ยวเขาจะสอนให้เจ้าเสียคน ข้าฟังเจ้า เพ่ยเจียงตอบรับ ในใจแอบคิดว่าต้องเก็บหนังสือ สมุดภาพ และสิ่งของต่างๆ ที่อี้เหิงให้มา ให้พ้นหูพ้นตาอี้เจียว หากถูกนางจับได้ เกรงว่าอี้เหิงคงยากจะมีชีวิตยืนยาวแล้ว ขณะเดียวกันที่เมืองหลวงก็เริ่มมีหิมะตก ม่อจื้อเอียนที่อยู่เมืองหลวงได้รับแจ้งล่วงหน้าว่าอี้เจียวกับเพ่ยเจียงกำลังเดินทางมาเมืองหลวงและจะพักอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่ง วันนี้เขาจึงตั้งใจจะออกไปหาที่พักเตรียมไว้ให้ แต่ระหว่างทางเจอเข้ากับกลุ่มบัณฑิตที่เคยเข้าสอบคัดเลือกขุนนางด้วยกัน อีกฝ่ายตั้งใจมาชวนม่อจื้อเอียนไปร่วมดื่มสุราพอดี ชายหนุ่มปฏิเสธลำบากจึงต้องยอมไปด้วย ขณะเดินขึ้นชั้นบนของภัตตาคาร บัณฑิตผู้หนึ่งก็อวดอาหารขึ้นชื่อของที่นี่
เนื้อแพะร้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในเมืองหลวง ใครมากินก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ายอดเยี่ยมมาก
ม่อจื้อเอียนหัวเราะ
เช่นนั้นข้าคงต้องขอลอง
ยังพูดไม่ทันจบประโยคก็ได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากห้องโถงชั้นล่าง มองลงไปก็เห็นหญิงสาวหน้าตางดงามยืนโดดเด่นอยู่กลางโถง ท่าทางห้าวหาญแต่สีหน้าเรียบเฉย นางสวมเสื้อเกราะและเสื้อคลุมขนจิ้งจอก ในมือมีแส้ยาวเส้นหนึ่งกำลังไล่ฟาดชายผู้หนึ่งที่วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนไปทั่ว ชายผู้นั้นวิ่งหนีไปด้วย มือก็หยิบทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเขวี้ยงใส่สาวงามที่วิ่งไล่อยู่ด้านหลัง เสียงดังที่ได้ยินเมื่อครู่คงเกิดจากของที่ถูกเขวี้ยงออกมาตกพื้น ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ